สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำหอยทอดโบราณนะคะ ส่วนผสมแป้งของย่าพรนะคะ แป้งเท้ายายม่อมนะคะสองถ้วยตวงนะคะ ถ้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ตวงได้ทั้งนั้น แล้วก็แป้งมันนะคะหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็แป้งทอดกรอบหนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วย่าพรก็ตำพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ ใส่ลงไปในแป้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงค่ะ ปรุงแป้งนะคะ ให้มีรสนึงก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปสามถ้วยค่ะ สามถ้วยกับหน่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะตักแป้งนะคะ มาใส่ถ้วย เสร็จแล้วเราก็จะเอาหอยแมลงภู่ใส่ลงไปในแป้งนี้นะคะ เดี๋ยวพอกระทะร้อนๆแล้วเราก็จะเทใส่ลงไปนะคะ หน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแป้งที่ใส่หอยแมลงภู่นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็เขี่ยแป้งนะคะ เขี่ยไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ค่ะ นี่ย่าพรใส่ไข่สองใบเลยนะคะ แล้วแต่ใครจะใส่นะคะ ใครชอบไข่เยอะก็ใส่ตามแต่เราชอบค่ะ ถ้ามีไข่เป็ดก็ใส่ไข่เป็ด ไข่เป็ดก็จะน่าทานกว่าไข่ไก่หน่อยนึง เราก็ปล่อยให้แป้งสุกนะคะ เราถึงจะกลับนะคะ อันนี้เป็นแป้งแบบโบราณนะคะ ก็จะไม่กรอบเหมือนกับแป้งสมัยใหม่นะคะ แล้วเราก็กลับค่ะ ทอดให้สุกๆนะคะ ให้นั่นได้ที่หน่อยแล้วค่อย ใส่ถั่วงอกค่ะ แล้วเราก็เขี่ยเขี่ยให้แตกออกมานะคะ ให้เป็นชิ้นๆ หอยทอดโบราณนี้ก็จะไม่กรอบนะคะ ก็จะแป้งจะเป็นแบบเนี้ย เพราะเราไม่ได้ทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวทอดให้เหลืองอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปค่ะ เอากระเทียมลงไปผัดนะคะ แล้วก็ใส่หอยอีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็เอาต้นหอมกับถั่วงอกใส่ไปนะคะ เอาไปผัดด้วยกันเลย แต่บางคนก็จะผัดแต่ถั่วงอกนะคะ กับต้นหอมต่างหาก แต่ย่าพรชอบแบบนี้ค่ะ เราจะผัดรวมกันเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ แล้วก็โรยผักชีค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ นี่ค่ะ หอยทอดโบราณนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ